ใบยานี่เขาจะอบด้วยผ้าเปียกนะครับเป็นผ้าเปียก ใบยาจะมีความชื้นดึงก้านออกนะครับ ในส่วนของตัวก้านก็เขาดึงออกไม่ได้ปนไปในยาสูบครับ แล้วก็นำใบยาแห้งนะครับ มาทำการดึงก้านออก แล้วก็จะทำการมวน ในขณะที่ยืนชมอยู่นะครับต้องบอกว่าเราได้กลิ่นใบยาสูบตลอดเวลานะครับหอมเลยทีเดียวครับ คิวบานี่ก็น่าจะเป็นที่ที่ ขึ้นชื่อ สำหรับเรื่องยาสูบนะครับตอนนี้ก็กำลังสาธิตกำลังตัดต่อให้มันเขาเรียกอะไรมันเท่ากันนะครับเดี๋ยวเขาจะมีวิธีการมวนนะครับ หน้าตาคนมวนนี้ <laughs> ค่อนข้างทันสมัยเลยนะครับแสดงว่าเป็นรุ่นใหม่แล้ว ตอนนี้กำลังเก็บใบยานะครับเพื่อจะทำการมวน ก็เนี่ยฮะเป็นสีสันของการ ออกบูธต่างๆนานานะครับเพื่อจะทำให้คนสนใจเข้ามาดูวิธีการต่างๆนี่มวนสดเลยนะครับใช้มือ อันนี้น่าจะเป็นขี้ผึ้ง แล้วก็จะมีเครื่องมือในการตัด แล้วเขาก็จะมวน วัดขนาดนะครับแล้วก็ตัดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะได้ซิก้ามาตอนนี้ได้มาทั้งหมดประมาณสัก5ตัวแล้วนะครับ คนที่ม้วนเนี่ยนะครับก็จะต้องบอกว่ามีความชำนาญนะครับเพราะว่าอะไรครับเวลาที่ม้วนเนี่ยขนาดจะต้องเท่ากันเวลาที่เอามือบดเองตอนนี้เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่เขากำลังจะทำการแต่งก้นมันนะฮะ หลังจากที่นั่งทับผมก็เอ๊ะพอเขาม้วนเสร็จเขาหายไปไหนนะครับผมปรากฏเอาไปนั่งทับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเขากำลังดูว่า เนี่ยฮะ ตรงที่ทับไปแล้วเนี่ยมันจะมีสันอยู่เห็นไหมฮะเขาก็ต้องกลับด้านให้สันมันลงไปเนี่ยครับ พลิกด้านแล้วเดี๋ยวเอาลงไปนั่งทับอีกรอบ อันนี้ต้องบอกภูมิปัญญาคิวบานะครับเนี่ยฮะพอเขากลับด้านเสร็จเขาก็เอาตัว เขาเรียกกำหนดไซส์นะครับแล้วก็นั่งทับเหมือนเดิม <laughs> ลงมานั่งทับเหมือนเดิมนะครับสรุป แล้วก็รอสักครู่อัดให้แน่นนะครับ ท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นการ set up ตัวมวนบุหรี่เนี่ยเป็นครั้งที่3แล้วนะครับเขาก็กลับไปกลับมาจนมัน set up ให้จนตัวมันแข็งนะครับแล้วเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็เอาลงไปนั่งทับอีกนะฮะ โอเคนั่นแหละแล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ครับ เขาจะต้องลงไปนั่งทับอีกหนึ่งรอบโอเค good <laughs>
Ay, que mira esa muchacha va a tomar una foto para que la saque por internet. Entonces no voy para Mayari, vengo a Cueto voy para Mayari. Ay, que mira, ya me voy para Mayari. África, allá me voy. El cariño que
ผู้ชมครับอันนี้ครั้งที่3ที่เอาออกมานะครับ ครั้งนี้ผมคิดว่าเขาคงจะเสร็จแล้วนะฮะเพราะว่าเริ่มเอาใบยาที่อยู่ข้างล่างมาเดี๋ยวเราดูซิว่าเขาจะมวนก้นยังไง อันนี้คือของใหม่ที่มวนไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ set up เอาในนั้นออกมาแล้วก็เอาของใหม่ใส่เข้าไปครับ
Cuando bonita y chan en el mar tenía la arena, ay que con yuyito ya, a chan le
ตรงก้นเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะเลือกใบที่ค่อนข้างสวยแล้วก็เรียบนะครับ นี่ครับนี่คือทำการม้วนก้นอีกครั้งหนึ่ง เอามือลูบเทียนนะครับป้ายๆผมว่ามันก็ไม่เหมือนเทียนนะน่าจะเหมือนสีผึ้งมากกว่ามันนิ่มๆได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะวิธีการก็น่าจะยากอยู่ในช่วงนี้นะครับ ม้วนตัวทับออกไปอีกทีนะครับเพื่อให้เรียบพูดง่ายๆคือการห่อรอบสุดท้ายครับ เอาละครับเรียบร้อย ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วก็ตัดทิ้งนะครับนี่คือการม้วนก้น อันนี้ก็วัดขนาด ตัด มาดูอีกด้านหนึ่งว่าเขาจะทำอะไรต่อนะครับ อ๋อเป็น คล้ายวัสลีน พอบีบแล้วน้ำจะไหลออกมา นี่นะครับม้วนก้น เป็นอันเรียบร้อยเสร็จพิธีการไปหนึ่งตัว เจาะรูตัดกลมๆนะครับ เสร็จพิธีการนะครับ นี่คือหนึ่งตัว คลึงอีกหนึ่งที แล้วก็ เป็นอันเสร็จพิธีครับโอเคครับ thank you นี่ครับท่านผู้ชมครับก็ออกมาเป็นซิก้านะครับใช้เวลาทำค่อนข้างนานแล้วต้องบอกว่า1ตัวเนี่ยนะครับใช้เวลาทำอย่างน้อยเกือบถึงครึ่งชั่วโมงแต่ถามว่าด้วยกลิ่นของเขาเนี่ยนะต้อง thank you very much นี่ครับคนทำครับ thank you thank you very much คนทำเนี่ยนะครับต้องบอกว่ากลิ่นมันจะเข้าจมูกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหนึ่งตัวเนี่ยผมว่าเขาไม่สามารถที่เขาเรียกอะไรล่ะทำได้ทั้งวันนะมันจะเมานะครับคงจะทำเป็นช่วงเวลาเวลาเวลาเพราะอย่างที่บอกครับว่านี่คือ handmade ทั้งอันครับ cigar from Cuba ครับ
Que no te va. Dale, chan, chan, acércate un poquitico a mí.
Dame un beso, abrázame. Hay que mira para adelante, para adelante ya. Dale chan chan. Y terminamos con la música así. Ay, dale chan chan. Yeki, yeki chan.
ท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นเครื่องดื่มสำหรับเขาเรียกอะไรฮะพื้นเมืองของเขานะครับโดยประเทศคิวบาตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยที่เหมือนบ้านเราคือใบสะระแหน่แล้วก็มีมะนาวตอนนี้กำลังปรุงแต่งอย่างดีเลยแล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ยผมว่าคงต้องใช้มูลีเน็กนะครับปั่นน้ำแข็งตอนนี้คนที่เข้ามาชมงานเนี่ยนะครับต่อคิวกันเต็มเลยตอนนี้บาร์เทนเดอร์กำลังทำการผสมอยู่ นี่นะครับเขาเอามะนาวไปเนี่ยฮะมีตัวบด มะนาวกับใบสะระแหน่นะครับแต่ใบสะระแหน่เขาใบใหญ่จังเลย ผสมน้ำเชื่อมลงไปครับท่านผู้ชม ก็เรียกว่าใส่ทั้งลำใส่ทั้งน้ำเชื่อมใส่สะระแหน่ใส่มะนาวนะครับเดี๋ยวดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงผมว่าวิธีการไม่จบสุดท้ายน่าจะตบท้ายด้วยโซดาครับ นั่นแล้วสิ่งที่ผมดิวก็ถูกต้องนะครับเป็นโซดาแต่นี่เป็นค็อกเทล mix ธรรมดาไม่ได้ปั่นนะครับ เป็นเครื่องดื่มนะครับโมริสโต้ ผู้สามทีไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่าครับ อุปกรณ์ในการผสมเขาเนี่ยต้องบอกว่าขั้นเทพนะครับสวยงามมากไม่ว่าจะเป็นช้อนไปที่คั้นมะนาว หรือว่าจะเป็นไอ้ตัวบดเนี่ยนะครับในส่วนของใบสะระแหน่ก็ถือว่า ไฮไลท์เลยทีเดียว ในขณะที่ผมยืนชมค็อกเทลอยู่เนี่ยครับต้องบอกว่าได้กลิ่นซิก้าอยู่ตลอดเวลานะครับหอมเข้าจมูกตลอดเวลาเลย Thank you ได้แล้วครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องชิมดูที่ว่ารสชาติเป็นไงแหมแต่ใส่หลอดกับหัวกับหางครับ โชคดี lucky number หอมขึ้นจมูกนะครับเป็นเรื่องของใบสะระแหน่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเครื่องดื่มสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวดูเมนูต่อไปครับ นี่ดูวิธีครับอุปกรณ์ปอกเขาก็สวยงามเลยทีเดียวสตรอเบอรี่ น้ำแข็งบดครับถูกปากสาวๆแน่ครับเพราะว่ามีกล้วยนะครับแล้วก็สตรอเบอรี่ ใส่น้ำสับปะรดแล้วก็น้ำส้มคั้นสำเร็จจำไปทำได้ที่บ้านนะครับเป็นน้ำผลไม้ปั่นสำหรับท้องถิ่นเขานะครับแล้วก็เป็นน้ำหวานลักษณะเหมือนเฮลดูบอยนะครับแล้วก็ผสมลงไป กล้วยหอมนะครับเดี๋ยวดูว่าหน้าตาจะเป็นไงผมเชื่อว่าน่าทานแน่นอนครับ